ตอนนี้ไม่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็กลายเป็นกระแสให้คนพูดถึงอยู่ตลอดเวลาสำหรับนักการเมืองหนุ่มหล่อขวัญใจประชาชนอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือที่หลายๆคนเรียกว่าพ่อส้มนั่นเองซึ่งเจ้าตัวก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวมาได้หลายปีแล้วหลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับอดีตภรรยาต่าย ชุติมาเหลือเพียงสถานะพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวเท่านั้นทำให้ตอนนี้เหล่าแฟนคลับก็แซวสนั่นว่ามีสาวๆมากมายกำลังรอต่อคิวเข้าไปขายขนมจีบเพื่อพิชิตหัวใจของทิมพิธากันเป็นขโยงล่าสุดทางด้านทิมพิธาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวได้ไปเยี่ยมสส.อานุภาพลิขิตอำนวยชัยสส.สมุทรสงครามของพรรคก้าวไกลที่เป็นลมในวันโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งเจ้าตัวก็ได้ระบุแคปชั่นว่าไปเยี่ยมเพื่อนสสคุณอานุภาพมาครับเขาฝากมาบอกประชาชนคนสมุทรสงครามว่าเริ่มฟื้นตัวจะรีบกลับไปทำงานต่อผมบอกให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนก่อนเพราะเรายังมีงานต้องทำต้องลุยอีกเยอะท่ามกลางคอมเมนต์ที่หลายคนเข้ามาให้กำลังใจมากมายด้านคนบันเทิงอย่างดีเจต้นหอมศกุนตลาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หยอดคำหวานน่ารักรักกลางไอจีทิมพิธาว่าพ่อก็พักผ่อนเยอะๆนะคะไม่ได้เป็นหมอนะคะแต่เป็นห่วงค่ะพ่อเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวกทำเอาสาวๆทั้งหลายเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับต้นหอมมากมายว่าขอให้คุณแม่ไปต่อคิวอาทิถึงจะเป็นต้นหอมก็ต่อแถวค่ะพี่หอมมไม่แซงคิวนะคะแถวยาวไปดาวอังคารค่ะรับบัตรคิวด่วนค่ะแม่แต่แถวหน้าจะยังไม่ขยับเลยนะคะคนถือบัตรเขาเล่นเรื่องแค้นกับพี่หอมต้องรอขอดูนะคะอี ถึงเป็นพี่หอมก็ต้องต่อแถวพี่หอมอย่าตัดหน้าค่ะ